เราก็ได้คุยกับทางผู้สื่อข่าวอิสระอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะคุณวินมิตรโยสารวินซึ่งติดตามสถานการณ์ในเมียนมาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการอ่านกลยุทธ์หรือว่ากองทัพ ยุทธศาสตร์ของกองทัพในช่วงเวลานี้กับการตัดสินใจทำรัฐประหารและอนาคตแนวทางที่น่าจะเกิดขึ้นภายใต้การนำของรัฐบาลทหารเมียนมาค่ะ ในฐานะที่ได้สังเกตการณ์การเมืองเมียนมาและได้อ่านยุทธศาสตร์ของกองทัพคิดว่าอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ถึงจุดแตกหักจนนำไปสู่การก่อรัฐประหารคะ
ทหารพม่าว่าอ้างว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ สุจริตหรือว่าผิดพลาด สามรายชื่อการประมาณ10 ล้านกว่าคนที่ทหารตรวจสอบอันนี้คือเหตุผลไม่เพียงพอผม เข้าใจว่า นางซานซูจีเข้ามามีบทบาทหรือว่าผู้นำประเทศเนี่ยทหารไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเขาจัดสรร นางซานซูจีเพื่อกีดกันไม่ให้เป็นผู้นำมากกว่าครับ
สมมุติตอนที่ทหารเขาอ้างว่ามีการทุจริตมากมายเนี่ยถ้าองซานซูจียอมตรวจสอบข้ออ้างเหล่านี้เนี่ยคิดว่าทหารยังกล้าปฏิวัติไหม
คงยากครับเพราะว่า นางซานซูจีก็แบบลักษณะเดียวกับ ทหารหรือว่าภาครัฐบาลที่ผ่าน1900 2010ที่การเลือกตั้งครั้งแรกอะ เพราะว่า ทางหน้าก็ทุจริต เยอะแยะไปเสร็จแล้วก็กกต.เป็นผู้รับรองเสร็จแล้วก็เปิดสภาสามารถทำได้ นางซานซูจีก็คิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เลยเขาเปิดสภาเรียกสภามากกว่า
ครับ
ทีนี้ทหารก็เข้าเกณฑ์ ของเขาเลยเขายึดอำนาจไปฮะ
ค่ะ จากคำประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่บอกว่าจะใช้เวลา1 ปีวินมิตรคิดว่าทหารจะรักษาคำพูดตามนี้ไหมคะ
เขาพูดมาแล้วก็ จำเป็นที่ต้องรักษาแต่เขา ไม่สามารถภายใน1 ปีนี้จากการบางสิ่งบางอย่างได้เลยเขา ทำให้เหมือนกับการ ยื้อเวลาโดยวิธีการให้ชาวบ้านออกมา บนถนนเพื่อวุ่นวายในประเทศ เสร็จแล้วก็เขาก็อ้างเหตุผลนี้ ยื้อเวลาไประยะหนึ่งนอกจาก1 ปี ผมเห็นว่ารัฐบาล ทหารปัจจุบันเนี่ย เขา จัดสรรสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือ กลุ่มชาติพันธุ์กับชนกลุ่มน้อยทั้งหลายเนี่ย เขาต้อง สนธิสัญญาหรือยินสันติภาพกับชนกลุ่มน้อยให้ได้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องใหญ่คือทำยังไงให้ นางซานซูจีไม่มีบทบาทในการทางการเมืองในอนาคตต่อไป เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนางซานซูจี ในรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยเขา กีดกันให้นางซานซูจีไม่ให้เป็นประธานาธิบดี แต่ก็ช่องโหว่ รัฐธรรมนูญนางซานซูจีก็สามารถตั้งเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐเลยใหญ่กว่าประธานาธิบดีเอง
ไม่เขา
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทหารก็น่าไม่พอใจเสร็จแล้วก็เขาจะแก้ไขปัญหา รัฐธรรมนูญอีก สองเรื่องใหญ่ๆที่ทหาร คงจะทำฮะ
ครับคุณวิมิตรครับคือมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาองซานซูจีก็มีภาพว่า เชียร์ทหารนะอยู่ข้างทหารนะ <laughs> โดยเฉพาะในเรื่องของโรฮิงญาใช่ไหมครับจนกระทั่งภาพลักษณ์ในต่างประเทศเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าองซานซูจีไม่ใช่เป็นตัวแทนของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อสิทธิมนุษยชนอีกแล้วเนี่ยอะไรทำให้ทหารคิดว่าองซานซูจีเป็น ศัตรูครับเพราะองซานซูจีก็พยายามที่จะไม่เผชิญหน้ากับทหารมาตลอด
เพราะว่าอำนาจ เนี่ยทหารก็เขาอยากมีอำนาจอยากมีบทบาทอยากจะแก้ไขประเทศด้วยฝีมือของทหารมากกว่า ที่ผ่านมานางซูจีก็เอาใจทหารตลอด แต่ก็ทหารก็ไม่ค่อย happy ร่วมมือกับนางซานซูจีเช่น นางซานซูจีพยายามจะปรองดอง กับชาติพันธุ์การอยู่เย็นสันติภาพกับชาติพันธุ์พยายามอยู่ทหารก็ยื้อเวลาภายใน5 ปีคงไม่เกิดขึ้น และอย่างที่เขาว่าเนี่ยภายใน5 ปีเนี่ย ไม่มีความคืบหน้าการอยู่เย็นกัน ชนกลุ่มน้อยฮะ
ค่ะ หมายความว่าคุณวินมิตรประเมินว่าในช่วงเวลา1ปีของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทหารก็จะต้องกระชับความสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อให้มาอยู่ฝั่งเดียวกันทางการเมืองให้มากขึ้นเหรอคะ
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นฮะเพราะว่าการแก้หน้าหรือว่าการกู้ ความดีความงามของทหารมีทางเดียวคือ การอยู่เย็น สันติภาพกับชนกลุ่มน้อยเพื่อเอาใจชนกลุ่มน้อย ฮะ เพราะว่าที่ผ่านมา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่สำเร็จเพราะว่าทหารเป็นผู้ตัดสินใจ เสร็จแล้วก็คนที่ สมัยนางองซานซูจีเป็นรัฐบาลเนี่ยคนที่ได้หน้าคือนางองซานซูจีได้หน้าเขาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้มั้ง เลยเขาก็ เดี๋ยวนี้เขายึดอำนาจแล้วอำนาจเต็มที่ที่เขาตัดสินใจหรือว่าเขาหยุดยิงกับถ้า ชนกลุ่มน้อยได้ถ้า รวมกับชนกลุ่มน้อยได้เนี่ยเขาก็โอกาสที่ เป็นรัฐบาลต่อไปได้เองเพราะว่า พรรคที่เขาสนับสนุน USDP หรือ รัฐบาล สมัยเต็งเส่งเนี่ยพรรคของเขา กับชนกลุ่มน้อยพรรคชนกลุ่มน้อยประมาณ 25% ได้ขึ้นมา ถ้าหากอยู่ในสภา 25% ก็ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ปุ๊บสามารถรัฐบาลได้ฮะ
ครับ งั้นคุณวินมิตรกำลังบอกว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดของกองทัพเมียนมาก็คือไม่ให้องซานซูจีลงสมัครรับเลือกตั้งข้างหน้าใช่ไหม
ทำนองฮะถึงแม้ว่า ลงสมัครเลือกตั้งได้แต่เป็นผู้นำไม่ได้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเขาก็กีดกันให้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ให้เป็น แต่ที่ผ่านมาช่องโหว่ของรัฐธรรมนูญนางซานซูจีก็ตั้งขึ้นมาที่ปรึกษาแห่งรัฐใหญ่กว่าประธานาธิบดี
หมายความว่าการยึดอำนาจในครั้งนี้ก็อาจจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็แก้ให้รัดกุมมากกว่าเดิมเพื่อปิดทางองซานซูจีกับการทำงานการเมืองเลยนะคะ
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าไม่มีเหตุผลที่เขาจะไปอ้าง ทุจริตเรียกการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ยึดอำนาจแต่เขาอยากจะ ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับนางซานซูจีไม่เป็นผู้นำ เสร็จแล้วก็ ทหารพรรคที่สนับสนุนทหารจะได้เกิดขึ้น ถ้านางซานซูจีไม่อยู่เนี่ยหมายความพรรคเนี่ย พรรคที่ ทหารสนับสนุนก็อาจจะได้กลับมา จำนวนหนึ่งแล้วก็ชนกลุ่มน้อยพรรคชนกลุ่มน้อยจำนวนหนึ่งรวมกัน 25% 30% ก็ รวมกับทหารในสภา 25% รวมกันแล้วก็เป็นสามารถเป็นตั้งรัฐบาลได้
ซึ่งหมายความว่าคุณวินมิตรกำลังบอกว่าทางชนกลุ่มน้อยเนี่ยพร้อมจะจับมือกับทหารและพร้อมที่จะ ไม่ร่วมกับนางองซานซูจีหรือพรรค NLD ใช่ไหม
ที่ผ่านมา พรรคการเมืองเขาชนกลุ่มน้อยที่ อยู่ร่วมกับนางซานซูจีตลอดเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักที่สังเกตเห็นว่า เพราะว่า นางซานซูจีไปลงเลือกตั้งที่เขตชนกลุ่มน้อยไปกวาด คะแนนทั้งหมดมาเสร็จแล้วก็ รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยการมีส่วนร่วมเขาดึงเข้ามาชนกลุ่มน้อย ไม่ค่อยมีเลยชนกลุ่มน้อยก็ไม่ค่อย happy
ครับ
ทีนี้ถ้าทหาร ไปทำ จุดยืนกับชนกลุ่มน้อยได้หรือว่าสันติภาพกับชนกลุ่มน้อยได้เนี่ย ภาคชนกลุ่มน้อยกับทหารเนี่ยสามารถเข้ากันได้มากขึ้น
แต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาเองก็หลากหลายกลุ่มนะคะคุณวินมิตรประเมินแล้วจะมีเสียงไปในทิศทางเดียวกันไหมคะหรือว่าเสียงอาจจะแตกแล้วก็ความเห็นหลากหลายนะคะ
แต่ชนกลุ่มน้อยเนี่ยเขาเรียกเราชัดเจนคือเขาอยากได้ระบบการปกครองแบบสหพันธรัฐ อันนี้แน่นอนทุกคนถึงแม้ว่า พรรคเยอะแยะไปก็จริงแต่เขาเสียงเดียวคือเขาอยากได้ ปกครองระบบ สหพันธรัฐ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเสียงแตกก็จะจริงแต่เป้าหมายเดียวกันทั้งหมดฮะ
คือภาพที่เราเห็นจากข้างนอกนะครับก็คือในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมต่อต้านการยึดอำนาจในหลายเมืองในเมียนมาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าคนเมียนมาเนี่ยไม่ยอมรับทหารแต่ว่าถ้าฟังจากที่คุณวินมิตรวิเคราะห์เนี่ยก็มันเสมือนหนึ่งว่าทหารเนี่ยอาจจะหลับตาข้างหนึ่งหรือว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังของการชุมนุมนี้ซึ่งก็หมายความว่าข้อเรียกร้องที่จะให้มีการปล่อยตัวองซานซูจีกับแกนนำของพรรค NLD คนอื่นๆแล้วก็ให้ทหารเนี่ยยอมสละอำนาจเนี่ยก็คงจะเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าทหารถอยหลังไม่ได้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะถ้าถอยหลังเมื่อไหร่ เราก็ยอมแพ้เมื่อไหร่เนี่ยถูกเชฟเบนตั้งแต่ การยึดอำนาจครั้งแรกปี 1962 แล้วก็ยึดอำนาจครั้งที่สอง 1988 แล้วก็ปัจจุบันด้วย เพราะฉะนั้น ทหารเก่าๆแล้วว่าทหารผู้นั้นทั้งหมดเนี่ยโดนเชฟเบนทั้งหมดเลย แล้วก็ประกอบด้วยธุรกิจเขาไม่เอาอะไรด้วยลูก ครอบครัวเขาด้วยครอบครัวเขาด้วยก็ ถูกเชฟเบนทั้งหมดเพราะฉะนั้นทหารคงไม่ยอมฮะ
คุณวินมิตรประเมินว่าการตัดสินใจของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะส่งผลต่อบริเวณพรมแดนอย่างไรบ้างคะเพราะว่าไทยเองก็คงจะต้องเฝ้าระวังมีพรมแดนติดกับเมียนมาอย่างมาก ถ้ากลุ่มชาติพันธุ์ปรับเปลี่ยนท่าทีคุยกับกองทัพมากขึ้น จะต้องไทยเองจะต้องเฝ้าระวังอย่างไรคะ
เพราะว่าชาติพันธุ์เนี่ย มันก็สองจิตสองใจผมเฝ้าดู อย่างไทยใหญ่เนี่ย ออกแถลงการว่าไม่เห็นด้วยกับการ ยึดอำนาจครั้งนี้ แต่ช่วงกลุ่มน้อยอื่นๆถึงอย่างเคก็เห็นได้บ้าง แล้วก็ช่วงกลุ่มน้อยอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นัก คู่แบบลักษณะระมัดระวังมากที่สุด เพราะฉะนั้นชายแดนก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาฮะ
ครับ คุณวิมิตรเห็นภาพที่ว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ คนที่ร่วมต่อสู้ในกระบวนการประชาธิปไตยอาจจะทนกับแรงกดดันในประเทศไม่ไหวต้องหนีออกนอกประเทศเช่นมาที่เมืองไทยเพื่อมาตั้ง ฐานในการสู้กับกองทัพพม่าอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตไหมครับ
คงเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไทยก็ใช้การแนวชนบ้างอะไรบ้างและเดี๋ยวนี้นโยบายเปลี่ยนไปแล้วเศรษฐกิจมาก่อนการค้ามาก่อน เรื่องการชนอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วฮะสมัยเนี้ยเพราะฉะนั้น คนที่มีออกมาตั้งหลัก ชายแดนอะไรเนี่ยคง สำเร็จได้ยาก ในประเทศพม่าคือสำเร็จได้ยากหรือว่าล้มทหารได้คือแต่แยกกองทัพเองปฏิวัติซ้อน อย่างเดียวฮะ นอกจากนั้นผมก็มองไม่เห็น การต่อสู้ที่ประชาชนมือเปล่าไปต่อสู้กับทหารฮะ
แล้วในกองทัพพม่าเองมันมีทหารรุ่นใหม่ไหมครับที่อาจจะมีความคิดที่ออกมาแนวประชาธิปไตยหน่อยแล้วก็ไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
คงจะมีฮะแต่ทีนี้ดูจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาในทหารเขตทหารที่เยอะๆในนาวซานซูจีพรรคของนาวซานซูจีก็ได้ชนะอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบนาวซานซูจีก็มีประชาธิปไตยก็มีเยอะอยู่ แต่ทหารคือคำสั่งฮะคำสั่งอะไร ลงมาก็ปฏิบัติตามคำสั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทหารนี่รักกัน มากกว่ากลุ่มอื่นฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ใน รัฐบาล อธิบดี ก็ดีแล้วก็ระดับลงมาก็ดีเนี่ย คนที่ย้ายมาจากทหารท่านนั้นเพราะฉะนั้น ทหารเนี่ยรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร
ค่ะ คุณวินมิตรประเมินสถานการณ์ถ้าลองให้เดาท่าทีของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายตอนนี้ก็เหมือนเป็นประธานคณะผู้บริหารรัฐ ที่ตั้งขึ้นมาด้วยนะคะ ผ่านไป1ปีเนี่ยคิดว่าจะเข้ามาเล่นการเมืองเองไหมคะเพราะว่าเมื่อสักครู่วินมิตรก็ประเมินว่าพรรค USDP ก็ต้องการที่จะสร้างฐานให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะเป็นประธานาธิบดีให้ได้มาฮะเพราะว่าเขาไม่จำเป็นลงมาเรื่องการเมืองเพราะว่า มีใน รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ย ทหารก็เสนอ ประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีหนึ่งคน พรรคการเมืองสสอีกหนึ่งคนแล้วก็สวอีกหนึ่งคน สามารถคัดสรรประธานาธิบดีได้เพราะฉะนั้นทหารก็อาจจะให้มีอะไร ลงเป็นรองประธานาธิบดีเพื่อไปชิงกับประธานาธิบดีฮะ
แล้วประเมินท่าทีของประชาชนคนเมียนมาอย่างไรคะเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าก็ออกไปเลือกองซานซูจีกันอย่างถล่มทลายถ้าทหารจะไปจับมือกับกลุ่มชาติพันธุ์ คนพม่าส่วนใหญ่ จะมีปฏิกิริยายอมรับได้เหรอคะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงรักนางซันซูจีเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วแต่ ดูจาก ปี 2515 การเลือกตั้งในนางซานซูจีกวาดเกือบทั้งหมดแต่งวดนี้ ที่ผ่านมาการเลือกที่ผ่านมาเสียงก็เริ่มแตกของนางซานซูจีได้ น้อยลงกว่าถ้านับจากตรงนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นประชาชนก็ ส่วนใหญ่ก็ยังรักแล้วก็ยังชอบนางซานซูจี ถึงแม้ว่าไม่ชอบก็ตามแต่ไม่อยากให้ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือว่าการยึดอำนาจครั้งนี้ฮะ
แล้วคุณวิมิตคิดว่า1 ปีข้างหน้าเนี่ยพรรค NLD จะมีทางเลือกอะไรบ้างที่จะทำให้มีความมั่นใจว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะได้ชัยชนะอยู่
ถ้าหากว่าเพราะว่าชนะในชนะแน่นอนอยู่แล้วเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบทหารอยู่แล้วฮะ ไม่ว่า นางซานซูจีพาประเทศเจริญและไม่เจริญก็ช่าง แต่ทหารอย่าให้มีบทบาทในการเมือง เพราะฉะนั้นนางซานซูจีพรรคนางซานซูจีก็ชนะอยู่ดีแต่อยู่ที่ว่านางซานซูจีเป็นไม่เป็นผู้นำ รัฐบาลเนี่ย มันก็ ประชาชนนานๆเข้าจะเบื่อหน่ายไหมอะไรไหมตรงนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งฮะ
คุณวินมิตรประเมินว่าท่าทีของนานาชาติที่ขู่ว่าจะคว่ำบาตรโดยเฉพาะสหรัฐ หรือว่าจีนเองก็ดูเหมือนมีท่าทีกดดัน รัฐบาลทหารเมียนมาด้วยนะคะจะส่งผลต่อการตัดสินใจของทหารไหมคะ
การกดดันนานาชาติเนี่ย พอทำอะไรไม่ได้ ผมเข้าใจว่าทำอะไรได้ยากครับเพราะว่า1988ที่การประท้วงครั้งใหญ่ยึดอำนาจของทหารแล้ว กดดันของนานาชาติแรงกว่าแต่ทหารก็อยู่มาได้22 ปี การกดดันนานาชาติเนี่ยทำอะไรไม่ได้จีนเนี่ย เขาพูดก็พูด เขาถ้าจริงๆจังๆ ใน ยูเอ็นก็จีนก็หนุนหลังทหารอยู่เพราะว่า จีนการลงทุนไว้ในประเทศพม่าเยอะ แล้วก็รัสเซียก็หนุนหลังรัฐบาลพม่าอยู่ สองชาติเนี่ยยูเอ็นทำอะไรได้ยากครับ
จากการคุยกับสื่อมวลชนของพม่า2คนนะครับคุณณัฐาก็ชัดเจนนะครับว่าความมุ่งมั่นของกองทัพพม่าตอนนี้มีอยู่2อย่าง ก็คือ1ยึดอำนาจแล้วก็พยายามที่จะอยู่ในอำนาจต่อไปครับ2ก็คือทำอะไรก็ได้ที่สกัดกั้นไม่ให้องซานซูจี กลับมามีอำนาจกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็แน่นอนว่าประชาชนที่ไปเลือกตั้งแล้วก็ได้เห็นชัยชนะของพรรค NLD อย่างถล่มทลายก็กำลังเป็นอีกหนึ่งพลังที่ผนึกกันเพื่อที่จะส่งเสียงต่อต้านการรัฐประหารที่เกิดขึ้นและความคืบหน้าก็คือวันนี้ได้ประกาศเคอร์ฟิวในหลายเมืองแล้วนะคะที่เมียนมาค่ะ